มีคนเคยบอกว่าอย่าเอาใจแมวเกินไป แต่ถ้าแมวคุณต้องอยู่ในกรงทั้งชีวิต คุณยังจะคิดแบบนั้นอยู่ไหมครับ โด แมวที่ป่วยเป็นลูคีเมียที่เล่นกับใครไม่ได้ และต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรงเกือบทั้งวัน วันนี้เขามีรถเข็นแล้วนะครับ หลังจากที่เราพาโดมาเดินเล่นวันก่อน มีหลายคอมเมนต์แนะนำว่าลองหารถเข็นให้น้องดู ตอนแรกก็ลังเลนะครับ แต่มาคิดอีกทีสำหรับโดนี่อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่พาเขาออกไปเจอโลกได้ โดยที่เขายังปลอดภัย มีพี่คนหนึ่งส่งพิกัดรถเข็นมาให้ เราก็เลยไปกดมาเลยครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าโดเขาจะสงสัยนะครับว่ามันคืออะไร ก็เลยลองจับนั่งไปดูสักทีหนึ่ง แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องออกไปซิ่งแล้วครับ
กันยุงไว้นะ
โดไม่ได้กระโดด ไม่ได้วิ่ง แต่แววตาเขาบอกเราว่า เขากำลังรับรู้ทุกอย่างที่อยู่รอบตัว เหมือนเขากำลังจำว่าโลกภายนอกเคยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเจอพี่ในหมู่บ้าน เขาก็เล่าความลับบางอย่างให้ฟัง ว่าจริงๆแล้วเขามีฉายานะครับ ก่อนจะมาอยู่กับเรา
ไอ้ไอ้พวกเนี้ย เด็กๆน้อยอะเขาเรียกถุงเท้า
อ๋อเรียกถุงเท้า
แต่พอมาบ้านห้าเก้าก็เรียกปิ๊ปี
อ๋อ
น้องปิ๊ปีครับ แต่พอไปเป็นคุณหนูเนี่ยชื่ออะไรลูก
ชื่อออสการ์ครับ
โอ้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ พี่หน้าล่ะ
ไว้ no
แล้วก็พาโดไปบ้านที่เคยดูแลเขาสมัยยังเป็นแมวจรอยู่
จำได้
เราเคยกลัวว่าเขาจะเบื่อ เราเคยกลัวว่าเขาจะเหงาครับ แต่วันนี้เขาสอนให้เรารู้ว่า แค่ได้ออกไปนั่งมองโลกที่เขาเคยอยู่ โลกใบเล็กของเขาก็ยังน่าอยู่เหมือนเดิม บางทีเราก็ไม่ได้กำลังเข็นแมวออกไปข้างนอก เราแค่เข็นหัวใจของเขาให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งครับ